ถามหน่อยแฟนเก่าเลิกกันไปแล้วเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เป็นได้แต่ไม่ใช่ทุกคู่แล้วก็ไม่ใช่ทุกคน
ฮะ
มันเป็นเรื่องที่พูดยากมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเพราะว่า
อ่า
ถ้ามันเกิดคำว่าแฟนเก่าขึ้นมาปั๊บเนี่ย
อ่า
แสดงว่ามันมีสองอย่างคือจบดีกับจบไม่สวยคือถ้าจบสวยเนี่ยคือต่างคนไหนต้องแยกทางเพราะว่าต่างคนต่างเห็นด้วยว่าโอเคมัน
ตกลงกันแล้วว่าเราจะแยก
มันอาจจะเบื่อมันอาจจะถึงเวลาแล้วมันไม่ไปไหนกันต่อเลยต่างคนต่างเจอคนใหม่แล้วอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคนหนึ่งแอบแซบขึ้นมาอีกคนหนึ่งจับได้และเสียใจมากขอเลิกอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าจบไม่สวย
เออ อ้าว งั้นเราก็จบกันไม่สวยสิ
เอาเฮ้ย ผมไม่เคยผมไม่เคยจับอะไรคุณได้เลย
ไม่ใช่คุณฉันน่ะจับแกได้ คุณคุยกับแฟนเก่าทุกคนไหม
ไม่
เหรอ
อืม
คุยประมาณกี่คนอ่ะ
ก็มีแกคนเดียวเลย
เหรอ แฟนเก่าที่คุณเลิกไปทั้งหมดไม่มีใครคุยกับคุณเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะผมเลือกที่จะไม่คุยเองครับ
ฉันว่าผู้หญิงเขาไม่เลือกคุยกับแกมากกว่า
พอมันหมดจุดนั้นแล้วเนี่ย แล้วพอชีวิตเราเดินต่อไปแล้วแล้วก็จะเจอคนที่สวยกว่าหรือเก่งกว่าหรือฉลาดกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ถ้าจะกลับไปคุยด้วยก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเพราะมันไม่มีจุดเชื่อมต่อ
อ๋อ แสดงว่าคุณไม่ได้มีความเสน่หาอะไรกับดิฉันเลยอย่างเงี้ยเหรอคะคุณ
นะอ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 ะผมมีความเสน่หาบวกไปด้วยความทึ่งในความคิดของคุณ
อ๋อ
เข้าใจหรือยัง
นอกจากดิฉันแล้วคนอื่นเป็นไงบ้างคะคุณคะ
คือถ้าบางคนน่ะที่ที่อาจจะสายงานคล้ายๆกันพอเดินผ่านเจอกันก็ทักก็แค่นั้น
เข้าใจ
มันไม่มีเรื่องอะไรคือผมชอบคุยกับคนฉลาดเพราะว่ายิ่งคุยกับคนฉลาดเราจะฉลาดขึ้นแล้วพอมาคุยกันปั๊บโดยที่ไม่ต้องมีอะไรและไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกันแล้วหรือว่าใจเราแอบชอบเขาวะซึ่งไม่ต้องบอกแอบ
อ๋อคุณมีการคุณมีไขว้เขวเหรอว่าคุณจะ
ไม่ใช่คือ
แอบกลับมาชอบดิฉันเหรอคะคุณ
อย่าเพิ่งร้อนตัว
ยังไงคะคุณยังไงเขาจะหึงไหมถ้าเราคุยกันเงี้ย
เขารู้
อ๋อเขาก็รู้ว่าเราคุยกัน
เขารู้ว่าเราคุยกันเขาเกิดยิ่งปิดยิ่งมีความลับมายิ่งพังเร็วเพราะฉะนั้นก็เปิดเปิดไปใช้หมดกันแล้วกัน
เออ เขาไม่เขาไม่ว่าใช่ไหมเขาไม่หึงใช่ไหม
แล้วไม่ ไม่หึงเขาไม่หึงแล้วครับ
เออเออเออโชคดีนะ
เขาไม่หึงเขาคิดว่าคุณเก่งคุณเป็นหนึ่งผู้หญิงเก่งในวงการบันเทิงบ้านเราอยู่แล้ว
เออเอออย่าไปหึงอย่าไปหึง
เขาไม่หึงหรอก
ของเก่าก็คือของเก่านะน้องเอิญพูดเลย เก่าไปใหม่จะมา
โอจ้าแต่แต่บางทีของเรโทรก็มีค่า
เออ ทำไมเวลาคนเราอะรักกันนะตอนคบกันก็รักกันมากแต่เวลาเลิกกันแล้วทำไมมันเกลียดกันเยอะอะ
อืม ก็เพราะว่านี่นี่ไงเพราะว่าเพราะมันจบไม่สวยคือเวลาคนที่รักกันเขาคิดอย่างผู้หญิงจะคิดว่า
เออ
ผู้ชายคือทุกอย่าง
เออ
เขาฝากความหวังฝากชีวิตฝากอนาคตแล้วตั้งความฝันนั้น สร้างเอาไว้เป็นปราสาททราย
เออ
อยู่ดีๆฝันนั้นก็พุ่งลงเหวไปซะเพราะจับได้ผู้ชายแอบมีคนอื่น
เออ
แล้วพอมันเกิดขึ้นจากความเสียใจเกิดขึ้นจากความช็อกหลังจากนั้นมันก็จะมาด้วยความโกรธ
เออ เออ
ก็เลยไม่สามารถคุยกันได้
คือเอาดิฉันบอกเขาเลยนะดิฉันบอกณที่นี้เลยนะนะตอนเลิกตอนเลิกกันก็โกรธกันนะ
อืมอย่าใช้ว่าโกรธกันผม
เกลียดมัน
ผมไม่เคยโกรธคุณ
โอ้โห เออแล้วถามหน่อยไม่เคยถามเลยนะอยากรู้อันนี้อยากรู้ตอนตอนที่เราเลิกกันอะแล้วคนถามว่าเลิกกันทำไมคุณบอกว่าอะไรอะ
ตอนนั้นจำได้ว่าเลิกกันเพราะผมพลาดแต่อย่างน้อยก็รู้ว่าเราพลาดแล้วเราก็เสียคนดีๆในชีวิตไป
บอกแล้ว ลิจะเป็นเพลย์บอยมันต้องให้เนียนไว้เฮ้ย
ทุกสำหรับผมทุกอย่างเป็นการเรียนรู้
เออ
เจ็ดปีแล้วใช่ไหม
ทุกวันนี้เราเลิกกันเจ็ดปีแล้วเหรอ
เจ็ดปีแล้วประมาณเจ็ดปีแล้ว
เหรอ
และคิดดูว่าเจ็ดปีเอาสามร้อยหกสิบห้าวันคูณเจ็ดจากวันนั้นที่เลิกกันถึงวันนี้
เออ
ผมไม่เคยถูกจับได้อีกเลย
ก็จะบอกแฟนแก
เฮ้ย
กล้องไหนคะกล้องไหน
เป็นคนดีแล้วไม่ต้องคนคนดีไม่ต้องคนดีแล้ว
กล้องไหนคะ โอ้ดีนี่เราเลิกกันมาเจ็ดปีแล้วเหรอ
เจ็ดปีแล้วไม่แน่เพราะรายการคุณเนี่ยอาจจะทำให้แฟนที่เลิกกันไปแฟนเก่ากลับมาคบกันก็ได้
แต่คนคนนั้นต้องไม่มีแฟนปัจจุบันนะ
เออก็จริง
ใช่
ก็จะกลายเป็นรักหนึ่งเศร้ามันไม่มีสามเศร้าเรามีสองคน happy ดีได้จะตายอีกคนนึงเนี่ยเศร้าอยู่คนเดียวเนี่ย จริงไหมไม่มีคำว่าโอ๊ยเสียใจเสียใจเสียใจไม่มีมีสามคนละลาละลาละลาแล้วก็มีคนเดียวร้องไห้อยู่
โชคดีที่ดิฉันผ่านความเศร้าเหล่านั้นมาแล้วคนเราอย่าไปเสียเวลานานค่ะคุณคะเวลาเลิกกับแฟนเก่าไปดิฉันทำไงรู้ไหมคะ
ทำไงฮะ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
โอ้ย
ขอขอบคุณแฟนเก่าและเพื่อนปัจจุบันของดิฉันค่ะดีเจพีเค
รักกันให้ดีนะ ให้นานนะ อยู่กันดีๆรักกันให้มันคุ้ม กับวันนี้ ที่ฉันต้องลา ดูแลให้ความรัก อย่าให้ต้องมีปัญหา อยู่กันนานๆรักให้จริงใจ ก็ขอให้ไปด้วยดี